8 วิธีคิดไม่แคร์แบบคนประสบความสำเร็จ ข้อ 1 ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณทำแล้วจะไม่ถูกวิจารณ์ เอเลนอร์ โรสเวลล์กล่าวว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี ดังนั้นทำในสิ่งที่หัวใจคุณต้องการเถอะ ข้อ 2 อย่าให้คำดูถูกของคนอื่นกลายเป็นขีดจำกัดในชีวิตคุณ ข้อ 3 ถ้าคนที่คุณรู้จักเกลียดคุณ แปลว่าคุณน่ะต้องเจ๋งมาก 4 อย่าให้คนขี้ขลาดมาทำให้คุณกลัว ข้อ 5 ใครจะเข้ามายุ่งกับชีวิตคุณก็ช่าง แต่คุณต้องไม่ยุ่งกับชีวิตใคร ไม่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่น จนไม่เป็นอันทำอะไร ข้อ 6 อย่าล้มเหลวเพราะคนอื่นขวางทาง อย่าล้มเลิกเพียงเพราะไม่มีเพื่อนร่วมทาง ข้อ 7 ถูกสงสารใครๆก็ทำได้ แต่ถูกอิจฉาคือคุณต้องเก่งหน่อย อันนี้ประโยคจากอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะคะ ข้อ 8 คนที่นินทาคุณลับหลัง ก็เพราะว่าเขาอยู่ได้แค่ข้างหลังคุณเท่านั้น